ธีการห่อก็ มันจะมีสองด้านนะ ของด้านนี้นี่ โดนแสงอาทิตย์ เต็มๆ แล้วถ้าเอาถุงพลาสติกใสเนี่ยมาห่อ ถุงพลาสติกมันแนบกับอันเนี้ย มันจะโดนลวก มันจะ sunburn ด้านนี้ผมก็เลยใช้ไอ้ถุงห่อฝรั่งที่เป็นถุงกัน UV มาห่อซีกนี้ ส่วนซีกนู้นก็ถุงพลาสติกธรรมดา อันนี้ถุงเนี่ยเห็นไหม ถุงผมจะ
มันจะเป็นถุงขุ่นกับถุงใสเนาะ
ถุงผมก็จะเอามากรีดสามรูนี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สามรู
เวลาห่อเราก็ห่อปกตินี่แหละ
ครับ ห่อปกติแค่ไม่ อย่าไปเอาใบเข้าข้างใน
ลอง
เดี๋ยวคุณลุงห่อนี้ ห่อลูกนี้ นี่ห่อลูกนี้ ห่อแล้วก็มัดสักสองทบสองรอบ แต่ไม่ต้องแน่นนะ เพราะเวลาแก้ยาก
ห่อนะ ซ้อนลูกมันเหรอ ซ้อนลูกกับซ้อนกิ่งเหรอ
นั่นแหละครับ มัดเลยครับ ใครมา ลูกค้า เอา <laughs> มาชนกัน
พอดีไม่เป็นไร มาพร้อมกันนี่แหละ
จะได้รุมกัน
เขาจะได้ช่วยกันถามไง